น้องโฮปนะครับ น้องไซบีเรียนมาอาบน้ำตัดขนสั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนสั้นเพื่อลดปัญหาเรื่องการหลุดร่วง ลดปัญหาเรื่องความร้อนสะสม แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการสะสมความชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน น้องตัดขนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้องโฮปน้องมาตัดขนสั้นนะครับ ให้เหลือ1เซนไว้หน้ากลมนะครับ เพื่อลดการสะสมความร้อนในร่างกายว่าน้องตัวใหญ่แล้วก็ชอบหอบนะครับ เวลาที่อากาศร้อนๆนี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะ อากาศไม่ได้ร้อนมากนะ น้องยังหอบอยู่เลยนะครับ การตัดขนสั้นเนี่ยคือจะลดความร้อนสะสมที่อยู่ในร่างกายของสุนัขนะครับ แล้วก็ลดการสะสมความชื้น น้องจะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับ จะได้ลดการเสี่ยงการเป็นโรคผิวหนังได้ด้วยครับ ลดการสะสมเห็บหมัดด้วย อันนี้เป็นทรงขนสั้นหน้ากลมนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ นัดหมายจองคิวล่วงหน้ากันอย่างน้อย 1 วันนะครับ อาบน้ำตัดขนทั้งสุนัขและแมว ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับบทนะ เรามีแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคัน ปรับสภาพผิวหนังและขนจำหน่ายด้วยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ 0866404443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ อยู่โซนร้านปลา หาร้านไม่เจอยังไง ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0866404443 ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ